สวัสดีค่ะ ยายมะลิกลับมาอีกครั้งกับโบราณว่าไว้ เคยสังเกตลายเซ็นของตัวเองกันบ้างไหมคะ เส้นสายลายตวัดที่เราใช้ยืนยันตัวตน ลงนามในเอกสารสำคัญ หรือแม้แต่เซ็นรับของเล็กๆ น้อยๆ เคยคิดไหมคะว่า ในเส้นหมึกเหล่านั้นมันอาจซ่อนพลังงานบางอย่าง ที่สามารถกำหนดทิศทางชีวิตและการเงินของเราได้ คนโบราณท่านเชื่อว่า ลายเซ็นไม่ใช่แค่การเขียนชื่อ แต่มันคือตราประทับแห่งดวงชะตา เป็นภาพสะท้อนของจิตใต้สำนึก เป็นบทประกาศเจตจำนงของเราต่อจักรวาล ลายเซ็นที่ดีย่อมนำพาสิ่งดีๆเข้ามา แต่ลายเซ็นที่มีจุดบกพร่อง ก็อาจเป็นตัวปิดกั้นโชคลาภทำให้เงินทองรั่วไหล และชีวิตติดขัดโดยไม่รู้ตัว วันนี้ยายจะพาลูกๆ ไปเจาะลึกศาสตร์แห่งลายเซ็นเปลี่ยนชีวิต ผ่านเรื่องราวของนัท graphic designer ฟรีแลนซ์วัย 30 ปีกำลังจะรดปากกาเซ็นชื่อในใบเสนอราคาฉบับแก้ไข เป็นครั้งที่ 4 เขามองลายเซ็นของตัวเองบนกระดาษ ชื่อณัฐวุฒิของเขาถูกเขียนอย่างรวดเร็ว จนแทบจะอ่านไม่ออก ตัวอักษรตัวแรกนอนเณร ถูกเขียนแบบหวัดๆ เส้นสายพันกันยุ่งเหยิง และที่แย่ที่สุดคือเส้นสุดท้ายของนามสกุล ที่เขามักจะตวัดกลับมาด้านหน้า ขีดทับชื่อของเขาเอง เหมือนการขีดฆ่า พี่ว่าเราลดราคาลงอีกสัก 15%ได้ไหม ลูกค้าบอกว่า budget ไม่ถึงจริง ๆ เสียงจากปลายสายของเอเจนซี่ฟังดูราบเรียบ แต่สำหรับนัทมันเหมือนเสียงค้อนที่ทุบลงมาบนความภาคภูมิใจของเขา แต่นี่มันก็ต่ำกว่า rate ปกติมากแล้วนะครับ ผมแก้แบบให้3รอบแล้วด้วยนะ นะ ถือว่าช่วยๆกัน โปรเจกต์หน้าพี่มีงานใหญ่ เดี๋ยวพี่ดึงเข้าทีมแน่นอน เป็นคำสัญญาที่เขาได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน และสุดท้ายเขาก็ใจอ่อนยอมตกลงเหมือนเคย หลังจากวางสาย นัทก็ขยำใบเสนอราคาในมือทิ้งลงถังขยะอย่างหัวเสีย เขารู้สึกไร้ค่า ไร้พลัง ฝีมือของเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร แต่ทำไมเขาถึงไม่เคยได้รับค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผล ทำไมเขาถึงถูกกดราคา ถูกเอาเปรียบอยู่ร่ำไป เขามองไปที่ลายเซ็นอีกอันที่เซ็นไว้ในสัญญาเช่าคอนโด มันก็เป็นแบบเดียวกัน เส้นสายที่ยุ่งเหยิง และการขีดฆ่าตัวเองในตอนท้าย ทันใดนั้น ความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัว หรือว่าชีวิตที่ติดขัด การเงินที่รั่วไหล และการไม่เห็นคุณค่าในตัวเองของเขา มันจะถูกสะท้อนออกมาผ่านลายเซ็นของเขาเอง ความอัดอั้นตันใจทำให้นัทนึกถึงลุงเอก เพื่อนสนิทของพ่อผู้ล่วงลับ ชายที่เขาเคารพรักเหมือนญาติผู้ใหญ่ ลุงเอกเป็นข้าราชการระดับสูงที่เกษียณแล้ว แต่สิ่งที่คนในแวดวงรู้กันดีก็คือ ท่านเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ไพศาล ปรมาจารย์ด้านอักษรศาสตร์และลายเซ็นมงคลที่หาตัวจับได้ยาก นัทตัดสินใจโทรหาลุงเอก และระบายความทุกข์ใจทั้งหมดให้ฟัง ลุงเอกฟังอย่างเงียบๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงใจดีว่า วันเสาร์นี้เข้ามาหาลุงที่บ้านหน่อยซิเผื่อลุงจะพอแนะนำอะไรให้ได้บ้าง บ้านของลุงเอกตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ร่มรื่นและสงบ ตัดขาดจากความวุ่นวายของเมืองหลวงโดยสิ้นเชิง เมื่อนัดไปถึง เขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าที่หน้าทางหน้าบ้าน มีชายชราผมขาวโพลนในชุดผ้าไหมสีงาช้างกำลังนั่งฝึกเขียนพู่กันจีนบนกระดาษสาอย่างสงบนิ่ง ชายผู้นั้นมีรัศมีของความสงบและทรงภูมิแผ่ออกมา จนทำให้นัทรู้สึกเกรงใจที่จะส่งเสียง นั่นแหละ อาจารย์ไพศาล ท่านมาจิบชาที่บ้านลุงพอดี โชคดีของแกแล้วล่ะเจ้านัท ลุงเอกกระซิบ ดูเหมือนว่า โชคชะตาได้นำพาเขามาพบกับปรมาจารย์ในวันที่เขาต้องการคำชี้แนะมากที่สุด หลังจากแนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อย ลุงเอกก็เล่าปัญหาของนัทให้อาจารย์ไพศาลฟัง อาจารย์ไพศาลไม่ได้พูดอะไร ท่านเพียงแค่ยื่นกระดาษกับปากกาให้นัท ลองเซ็นชื่อให้ฉันดูหน่อยสิ เอาแบบที่เซ็นอยู่ทุกวันนี้นะ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง นัทรับปากกามาแล้วเซ็นชื่อของเขาลงบนกระดาษ ลายเซ็นที่ยุ่งเหยิงและขีดฆ่าตัวเอง เหมือนกับที่เขาเซ็นมาตลอด10 กว่าปี อาจารย์ไพศาลรับกระดาษแผ่นนั้นมาพิจารณา ท่านใช้นิ้วชี้ไล่ไปตามเส้นหมึกอย่างช้าๆ บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ นัทรู้สึกใจเต้นแรง เหมือนกำลังรอฟังคำพิพากษา ลายเซ็นคือตราประทับแห่งดวงชะตา มันคือภาพย่อส่วนของชีวิตและจิตใจของเจ้าของลายเซ็น อาจารย์ไพศาลกล่าวขึ้น ตราประทับของเธอน่ะ มันมีรอยรั่วอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ท่านชี้ไปที่ลายเซ็นของนัท ดูนี่สิ 1. จุดเริ่มต้นไม่มั่นคง ตัวอักษรตัวแรกของเธอคือนอเนน มันคือประตูรับทรัพย์ แต่เธอกลับเขียนมันแบบม้วนหัวเข้า พันกันยุ่งเหยิง เหมือนประตูที่ปิดตาย แถมยังเล็กกว่าตัวอื่นๆ ทำให้พลังไม่สง่า ขาดภาวะผู้นำ คนเลยไม่เกรงใจ 2. เส้นสายสับสน ตัวอักษรที่เหลือเขียนติดกันเป็นพืด อ่านไม่ออก เส้นทับกันไปมา สะท้อนถึงชีวิตที่วุ่นวาย การตัดสินใจที่ไม่เด็ดขาด มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา 3. ไม่มีฐานรองรับ ลายเซ็นของเธอไม่มีเส้นตรงเป็นฐาน แต่มันเหมือนลอยอยู่บนอากาศ หรือไม่ก็ลาดลง บ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางการเงิน ขาดหลักยึดเหนี่ยว และที่ร้ายแรงที่สุด อาจารย์ไพศาลเน้นเสียน 4. การตวัดกลับมาขีดฆ่าตัวเอง นี่คือการทำลายความสำเร็จของตัวเองโดยไม่รู้ตัว หาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็มีเรื่องให้ต้องเสียไป เหมือนทำงานเหนื่อยเปล่า พอจะประสบความสำเร็จก็มีเหตุให้ต้องล้มเลิก เป็นการปฏิเสธโชคลาภและความเจริญก้าวหน้าด้วยมือของตัวเอง ทุกคำพูดของอาจารย์ไพศาลเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนชีวิตของนัทได้อย่างแม่นยำจนน่าขนลุก
แล้วผมจะแก้ไขมันได้ยังไงครับท่านอาจารย์ นัทถามด้วยความหวัง ลายเซ็นก็เหมือนบ้าน ก่อนจะสร้างก็ต้องมีแบบแปลนที่ดี อาจารย์ไพศาลหยิบปากกาอีกด้ามหนึ่งขึ้นมา เราจะมาเริ่มกันที่ประตูบ้านและคลังสมบัติกันก่อน หลักข้อแรก ลายเซ็นที่ดีต้องเปิดรับทับ อักษรตัวแรกของชื่อ เปรียบเสมือนประตูบ้าน ต้องเขียนให้ใหญ่ ชัดเจน และเปิดกว้าง อย่างชื่อณัฐวุฒิของเธอ ตัวนอ หรือนอก็ตาม ควรจะเขียนให้มีลักษณะเปิดหรืออ้าออก เพื่อต้อนรับเงินทองและโอกาส ไม่ใช่ม้วนปิด หรือเขียนเล็กจนมองไม่เห็น ความสง่างามของอักษรตัวแรก จะช่วยเสริมบารมีทำให้คนเชื่อถือและให้เกียรติ หลักข้อที่ 2 ลายเซ็นที่ดีต้องมีถุงเงิน หรือว่าคลังสมบัติ เพื่อกักเก็บเงินทองที่หามาได้ ถุงเงินในลายเซ็นคือการเขียนตัวอักษรบางตัว ให้มีลักษณะเป็นวง หรือบ่วงที่ปิดสนิท ไม่ว่าจะเป็นตัวออ่าง บอใบไม้ หรือแม้แต่การดัดแปลงตัวอักษรอย่างวอแหวน หรือนอเณร ให้มีส่วนที่เป็นถุง แต่หัวใจสำคัญคือ ถุงเงินต้องปิดสนิท ไม่มีรอยรั่ว เพราะถ้าถุงรั่วก็หมายถึง เก็บเงินไม่อยู่ เงินทองไหลออกหมด อาจารย์ไพศาลลองร่างตัวอักษรนอและวอในชื่อของนัทให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัวนอถูกเขียนให้ใหญ่ และมีส่วนโค้งที่เปิดกว้าง ส่วนตัววอในนามสกุลถูกตวัดให้เกิดเป็นถุงใบสวยที่ปิดสนิท
เห็นไหม แค่ปรับ2จุดนี้ พลังของลายเซ็นก็เปลี่ยนไปแล้ว จากลายเซ็นที่ปิดกั้น ก็กลายเป็นลายเซ็นที่พร้อมจะรับและเก็บ
เมื่อมีประตูรับทรัพย์และมีถุงเก็บเงินแล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องมีคือ รากฐานที่แข็งแรง อาจารย์ไพศาลกล่าวต่อ หลักข้อที่ 3 ลายเซ็นต้องมีฐานที่มั่นคง เปรียบเสมือนพื้นบ้านที่แข็งแรง รองรับทรัพย์สินทั้งหมด วิธีที่ง่ายที่สุดคือ การขีดเส้นตรงรองข้างใต้ลายเซ็น โดยเส้นนี้ต้องยาวกว่าความยาวของชื่อทั้งหมด และต้องขีดในครั้งเดียว ไม่หยุดและไม่ขาด เส้นที่ราบเรียบและมั่นคงนี้ จะช่วยเสริมความหนักแน่น ความสำเร็จในระยะยาว และยังหมายถึงการมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนค้ำจุนอีกด้วย แต่บางคนอาจจะไม่ชอบการขีดเส้นใต้ ก็สามารถสร้างฐานจากตัวอักษรได้ คือพยายามเขียนให้ตัวอักษรทุกตัว วางอยู่บนเส้นบรรทัดเดียวกัน ไม่ลอยขึ้นหรือตกลงไป ก็ถือเป็นฐานที่มั่นคงได้เช่นกัน และหลักข้อสุดท้ายที่จะตัดสินว่าชีวิตจะรุ่งเรืองหรือร่วงโรย ท่านมองหน้านัด คือ ทิศทางของลายเซ็นต้องพุ่งขึ้น เส้นสายโดยรวมของลายเซ็นควรจะทำมุมเฉียงขึ้นเล็กน้อย ประมาณ 30-45 องศา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นตวัดสุดท้าย ต้องตวัดขึ้นเสมอ การตวัดขึ้นหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จ การพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง เปรียบเสมือนการพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมาย จำไว้ให้ดี ห้ามตวัดเส้นลง หรือตวัดกลับหลังมาทับชื่อตัวเองเด็ดขาด การตวัดลงหมายถึงชีวิตที่ตกต่ำ ขาดทุน ล้มเหลว ส่วนการตวัดกลับหลังก็คือการขีดฆ่าตัวเองอย่างที่เธอทำอยู่นี่ เป็นการทำลายอนาคต และดึงตัวเองให้กลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่ล้มเหลวอยู่เสมอ อาจารย์ไพศาลสรุปหลักการทั้ง 4 ข้อ เปิดรับทรัพย์ มีถุงเงิน ฐานมั่นคง และพุ่งสู่ความสำเร็จ นี่คือหัวใจของลายเซ็นเศรษฐี ที่นัทจะต้องนำไปออกแบบตราประทับแห่งดวงชะตาของเขาใหม่
หลังจากวันนั้น นัทกลับมาที่คอนโด พร้อมกับกระดาษที่อาจารย์ไพศาลได้ร่างแนวทางไว้ให้ และคำสอนที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัว เขาไม่ได้เปลี่ยนลายเซ็นของเขาทันที เพราะอาจารย์ไพศาลกำชับว่า ลายเซ็นใหม่ต้องเกิดจากการฝึกฝน จนกลายเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การลอกเลียน เธอต้องเซ็นมัน จนกระทั่งจิตของเธอยอมรับว่า นี่คือตัวตนใหม่ของเธอ
นัดใช้เวลานับสัปดาห์ในการฝึกเซ็นชื่อใหม่ของเขา เขาเริ่มต้นจากองค์ประกอบทีละส่วน เขาฝึกเขียนตัวณทนายให้ใหญ่ สง่างาม และเปิดรับ เขาฝึกตวัดตัววอให้กลายเป็นถุงเงินที่ปิดสนิท ออกอิ่ม เขาฝึกขีดเส้นใต้ให้ตรง หนักแน่น และยาวตลอดรอดฝั่ง และเขาฝึกตวัดเส้นสุดท้ายของนามสกุลให้พุ่งขึ้นอย่างมั่นใจ แรกๆ มันรู้สึกฝืน ไม่เป็นธรรมชาติ หลายเส้นยังคงสั่นและไม่สวยงาม แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่เขาจรดปากกา เขาไม่ได้แค่เขียนชื่อ แต่เขากำลังโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเขาใหม่ เขากำลังบอกตัวเองว่า ฉันคือคนใหม่ ที่พร้อมเปิดรับโอกาสและความมั่งคั่ง ฉันคือคนที่สามารถเก็บรักษาความสำเร็จไว้ได้ ฉันคือคนที่มีชีวิตที่มั่นคง และมีผู้ใหญ่สนับสนุน และฉันคือคนที่จะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เขาเซ็น เซ็น และเซ็น จนกระดาษหมดไปเป็นรีม จนกระทั่งลายเซ็นใหม่ ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนของเขา
โอกาสในการใช้ตราประทับใหม่มาถึงเร็วกว่าที่คิด เอเจนซี่เจ้าเดิมติดต่อกลับมาเรื่องงานใหญ่ที่เคยสัญญาไว้ มันเป็นโปรเจกต์ rebranding ให้กับสินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่และท้าทายมาก พี่ส่งรายละเอียดกับสัญญามาให้ในอีเมลแล้วนะนัทเรื่อง rate ราคา ลูกค้าค่อนข้างจำกัด แต่พี่ใส่ชื่อนัทไปเต็มที่แล้ว ลองดูนะ นัทเปิดดูสัญญา แล้วก็เป็นอย่างที่คาด ตัวเลขค่าจ้างที่ระบุมายังคงต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น หากเป็นเมื่อก่อน เขาคงถอนหายใจแล้วเซ็นรับงานไปอย่างเสียไม่ได้ แต่ครั้งนี้บางอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไป เขาร่างอีเมลตอบกลับไปอย่างสุภาพแต่หนักแน่น เขาขอบคุณสำหรับโอกาส พร้อมกับแนบ portfolio ผลงานที่ผ่านมา และใบเสนอราคาใหม่ ที่เขาคำนวณจากขอบเขตของงานอย่างสมเหตุสมผล ซึ่งสูงกว่าที่เอเจนซี่เสนอมาเกือบ2 เท่า เขารู้สึกใจสั่นเล็กน้อยตอนกดส่ง แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำ เขากำลังให้เกียรติในคุณค่าของตัวเอง
นัทคิดว่าเขาคงจะไม่ได้งานนี้ และอาจจะทำให้เอเจนซี่ไม่พอใจ แต่2 วันต่อมา เสียงโทรศัพท์จากเอเจนซี่ก็ดังขึ้น น้ำเสียงของปลายสายเปลี่ยนไป
สุดยอดเลยนัทพี่เอาใบเสนอราคาใหม่ของนัทไปคุยกับลูกค้า บวกกับพอร์ตที่ส่งไป ลูกค้าบอกว่า คนที่มีฝีมือและมีความเป็นมืออาชีพขนาดนี้เราจะไปกดราคาเขาได้ยังไง เขายอมอนุมัติราคาของนัทเลยนะ แถมยังบอกอีกด้วย อยากจะเซ็นสัญญาจ้างเป็นที่ปรึกษาต่อเนื่องด้วย นัทแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน เมื่อสัญญาฉบับใหม่ถูกส่งมา เขาก็ได้จรดปากกา เซ็นลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตของเขาลงไปอย่างเป็นทางการครั้งแรก เขารู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลผ่านจากลายเซ็นเข้ามาสู่จิตใจของเขา มันไม่ใช่ความเชื่อลมๆแล้งๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่สะท้อนออกมาสู่การกระทำภายนอก และส่งผลต่อไปยังการยอมรับของคนรอบข้าง ลายเซ็นใหม่ไม่ได้เปลี่ยนแค่โชคชะตา แต่มันได้เปลี่ยนวิธีที่โลกมองเห็นเขา
หลังจากโปรเจกต์นั้นชีวิตการงานของนัทก็พุ่งทะยานขึ้น เหมือนเส้นตวัดสุดท้ายในลายเซ็นของเขา ชื่อเสียงแบบปากต่อปากทำให้เขามีงานดีๆเข้ามาไม่ขาดสาย เขากล้าที่จะปฏิเสธงานที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็กล้าที่จะเรียกค่าตอบแทนที่คู่ควรกับฝีมือ การเงินของเขาจากที่เคยติดลบก็กลับมาเป็นบวก และมีเงินเก็บในถุงเงินเป็นครั้งแรกในชีวิต เขากลายเป็นฟรีแลนซ์ที่มีคนให้เกียรติ และมีผู้ใหญ่ในวงการคอยให้การสนับสนุน เหมือนฐานที่มั่นคงในลายเซ็นของเขา ทุกครั้งที่เขาเซ็นชื่อ มันไม่ใช่แค่การลงนาม แต่มันคือการตอกย้ำถึงคุณค่า และประกาศถึงความสำเร็จที่เขาได้สร้างขึ้นมากับมือ ชีวิตของเขาไม่ได้ถูกขีดฆ่าอีกต่อไป แต่กำลังถูกขีดขึ้นสู่จุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
นัดกลับไปหาอาจารย์ไพศาลอีกครั้ง พร้อมกับของฝากเล็กๆ น้อยๆ ลายเซ็นของเธอมีพลังขึ้นเยอะเลยนะ อาจารย์ไพศาลทักหลังจากที่เห็นนัดเซ็นชื่อในสมุดเยี่ยม ราศีจับจนฉันแทบจำลายเซ็นเก่าไม่ได้แล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะคำสอนของอาจารย์ครับ ที่ช่วยชี้ทางสว่างให้ผม นัดตอบอย่างนอบน้อม อาจารย์ไพศาลส่ายหน้าเบาๆ ฉันเป็นเพียงผู้ชี้แนะ แต่คนที่ลงมือแกะสลักตาประทับดวงใหม่ขึ้นมา คือตัวของเธอเองจำไว้นะ ศาสตร์แห่งลายเซ็นไม่ใช่ยาวิเศษที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ในพริบตา แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการปรับเปลี่ยนความคิดและความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง เมื่อเราเชื่อว่าเราคู่ควรกับความสำเร็จ เราก็จะเซ็นอย่างผู้สำเร็จ เมื่อเราเชื่อว่าเราสามารถกักเก็บความมั่งคั่งได้ เราก็จะเซ็นอย่างผู้มั่งคั่ง และเมื่อความคิดของเราเปลี่ยน การกระทำของเราก็จะเปลี่ยน และเมื่อการกระทำของเราเปลี่ยน ชะตาชีวิตของเราก็ย่อมต้องเปลี่ยนตาม ลายเซ็นที่ทรงพลังที่สุด คือลายเซ็นที่มาจากหัวใจที่ทรงพลังของเรานี่เอง นัดโค้งคำนับลาอาจารย์ไพศาลในวันนั้น พร้อมกับความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันไม่ได้เริ่มต้นที่ปลายปากกา แต่มันเริ่มต้นที่หัวใจของเขาเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ลองกลับไปดูลายเซ็นของตัวเองกันแล้วหรือยัง มีประตูที่ปิดอยู่ มีถุงเงินที่รั่ว หรือมีเส้นที่ตวัดลงกันบ้างไหมคะ เรื่องราวของนัทสอนให้เรารู้ว่า ลายเซ็นคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของจิตใต้สำนึก การปรับเปลี่ยนลายเซ็นตามหลักความเชื่อโบราณ จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเส้นสายบนหน้ากระดาษ แต่คือการตั้งโปรแกรมจิตใจของเราเสียใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับชีวิตที่เราปรารถนา เมื่อเราตั้งใจจรดปากกาเซ็นชื่ออย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จ จิตของเราจะซึมซับพลังนั้น และผลักดันให้เรากล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะยืนยันในคุณค่าของตัวเอง เหมือนอย่างที่นัททำ ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ